ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมโอ้อากาศหนาวครับพี่น้องมื้อนี้ หนาวลงเวือบเลยครับพี่น้อง เก็บแตงคือเก่าแล้วครับนี่ หนาวครับพี่น้อง มือสิจังหมดแล้วครับนี่ น้อย ต้องพอรอเคเลียอยู่ มันบ่ทันพอเก็บ นี่ครับพี่น้อง ไว้งามครับ ครับผมอ่อนๆเลยครับนี่ เอ้ยมันหนาวเนาะ ครับพี่น้องหน่วยงามงามครับ ครับพี่น้องจอทุกคอครับนี่ ติดหมดเด้อครับนี่ อากาศเย็นอากาศเย็น
นี่ดิข้างหลัง
สมบูรณ์ เก็บจังซี่แหละครับทุกเช้าครับนี่ แต่มันเริ่มหน่วยมากครับนี่ โอ้ย เกมือเขาก็บ่
<laughs> วันนี้นี่แหมเอาบ่เบิดเลยนี่ ก็
โอ้ฐานใหญ่ๆไปลง ตั้งซุ่มบน
พอยังตั้งสองหน่วยแหมเอาบ่เบิด อ้าว หน่วยอย่างใหญ่อะ
มันบัง ไอ้โอ้ไต่ใบ
ตัวนั้นมันกระแดงเลย
ไอ้
อืมเอาบ่
แกงมัน ดินนั่นน่ะเห็นมันตัวหน่อย เอ้หนู เออ เย็นเถอะ อันนี้วนมา พูด
ใบปก
ทางใต้นี่ครับหน่วยงามงามครับ เออเออเออ มันหลายแห้งมันบ่ติดได้ลูกนี่ นอนขึ้นมัน เอ้ยเสื่องไว้เนาะ
นี่พอหน่วยหนึ่ง
ยืนมันก็ใหญ่เหมือนกัน เออ ผม เออเก็บ มันอยู่ข้างล่าง ไอ้บุเลยลงมา ไอ้ล่ะ กองกันนะ ไม่งามครับ ย่างไปที่ก่อน ครับมันก็หลายเติบแล้วครับพี่น้อง บ่เตรียมเข่งหรอว่ามื้อนี้ นี่ครับ นะ หน่วยงามอีหลีพี่น้อง งามครับ
มื้อนี้บ่ได้ขายยากดอกลูกค้าสั่งแล้ว จากปทุมธานี
อู้
ลูกค้า บ่ได้พบกับเพิ่นสิเอาไปร้านอาหาร
ปกไว้ ครับพี่น้อง
สาม
งามงามครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาน้ำลงครับนี่ จุ่มน้ำครับ นอนน้ำแล้วเลยนี่ บ่ใหญ่ดอกนี่ สุดยอด
เขามีน้ำยากันความร้อนบ่
ฮะ
ยาแดง
นี่ นี่ ครับหน่วยงามอีหลีครับพี่น้อง
มาเก็บเลย
ฮะ
ยัง
ยัง
มัวแต่เก็บอยู่
เก็บเอาแต่หน่วยตรงๆ
นอนนอนอยู่หุ่น
เอ้ย เย็นเนาะ เต็มคู่เลยเลยนะ โอ้ ครับพี่น้อง สวยงามอีหลีครับ
อืมหล่น
อากาศก็หนาวแห้งพี่น้องเบิ่ง เย็นเจี๊ยบเลยครับ อืม เอาเอาไปที่ก่อนครับ ไป หล่นคุ เออ อู้แตงอีหยังออกมา ไงคักแท้จัมบูครับนี่ นี่ครับ
นั่นข้างหลังหน่วยหนึ่ง
ไหน
นี่
แตงร้างแตงร้างบ่ได้ใส่ร้างครับ อื่นแตงนอนครับ พี่น้องเอามาเทอีกเด้อครับนี่ เกือบเต็มเขียงพอดีแล้วครับมัน ไปได้แต่ละเสาครับนี่โอ้ยอีกสองคู่ก็เต็มเต็ม
เจโนหมูปิ้งจ้องเบิดแล้วครับ
<laughs>
เจโนหมูปิ้งครับจ้องเบิดแล้วครับบ่ได้ขายดอกมึง
เย็นเนาะ
จ้อง
เปิดเสี้ยนไว้
เส้น
<laughs>
เจโนมาจากปทุมธานีครับ
โอ้ <laughs>
จ้องเบิดเลย แดนส่วนกัน แป้งเขาหน่วยเขียวๆหรอก ใส่ขาวๆผมเป็นแบบ แป้งอีหยังแป้งญี่ปุ่น
หน่วยบักใหญ่เลย
มันคือยังมัน
น้อยเขาเก็บครับ
บ่มีรสชาติ ขาวๆ
โอ้ เย็นเว้ย
นี่เก็บรุ่นครบเพาะเลยได้มือ
เก็บมื้ออื่นก็ใหญ่พู้น
ใหญ่ ตัวใหญ่ก็ขายได้น้ำหนัก ขายได้คือเก่าแต่ว่า มือ ว่ามันออกอีก
ซ้ำนี่แหละมันบ่ใหญ่ วัน
ต่อไป
แย่งอาหารกัน
อ่า
โอ้
บ่ได้ห้องไห้เด้อพี่น้อง น้ำมูกไหลมันเย็น
นี่พุ่นน่ะ
เขาเฮ็ดอีหยังน่ายายติงติม
อากาศมันเย็น
น่าจะ
โอ้สวนหมดโลก
ฮะ
หน้าไผก่อน
น่ายายติง เห็นซุมื้อ เลี้ยงงัว
พวกง่วงบ่
บ่กินแตงแต่ยะบ่กินอีหยังแต่ยะ
อยู่หม้องใดอยู่เต็ง
จักเขาปลูกอีหยังแต่ยะ
กินเบิดหัวเพิ่น หัวขัง
งัวเขาอึดเหงื่อ
ทหารบ่ได้มาว่าอยากมา <laughs> โอ้เสียดายอยู่
ผู้ใด
อ๋อทหาร
บาดตกใส่แงะเลยผัว
มันมัน
ครับ
โอ้ย
ครับ
ไว้ไว้มันมัน
ได้แล้วยี่สิบบาทพี่น้อง นี่นักท่องเที่ยวมาซื้อฮอดสวนเลยครับ
แหกหวานแหกหวาน
นักท่องเที่ยวมาซื้อฮอดสวนเลย ยี่สิบบาทก็เอาครับ ยี่สิบบาทพายซีก
อู้ตัวนี้งามแรง
หน่วยใหม่ดิ
อู้ อื้อกองกันอยู่เลยละยามนี้
นี่หน่วยนี้งามแรงใหญ่มีแต่หน่วยใหญ่
เมื่อวานบ่ได้เอาเด้อโลนี่มันน้อย มามื้อนี้ก็เต็มเลย
คนก็ถามหาแต่หน่วยใหญ่
บางคนเขาก็มักหน่วยใหญ่เขาตำ
ครับ
แกงตำมันต้อง
ว่ามันฉ่ำน้ำนี่หน่วยใหญ่ หน่อยๆมันมันกรอบอยู่ตัวมัน
กรอบซื่อๆแตงข้าวเจียวเนาะ
แกงเจียวหน่วยหน่อย
อือ มีพ่อโล
งามเลยพี่น้อง
อยู่ข้างในหน่วยใหญ่แรง
นะ งามนี่นี่ ใหม่ๆเพิ่งเพิ่งเริ่มหน่วยต้น
เงา หน่วยใหญ่ นี่บักเตียงบักเตียง หน่วย
ท่านก็เก็บ
นี่
เด้
ครับพี่น้องหน่วยงามงามครับ ก็บ่งามคือบ้านคือเมือง
เดี๋ยวไปจอย
อืองามพี่น้อง ตำส้มครับแต้งเด่น เกี่ยวก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มัก
เดี๋ยวก็ได้ กรอบก็แป้งหน่อยอีก
หน่วยงาม สองหน่วยนี่ บึ้บเลยเลยนี่อือ
อู้หน่วยใหญ่แรง
งามครับนี่
อู้
เขาไปเก็บทั่วผู้
ผู้ใด
นั่ง
ด้วยแหละนะ
หน่วยตลอดเลยมันถูกน้ำ
หน่วยตลอดหมดปี
เงาเก่านะ
ต้นเก่า
ใหญ่ดอกแบบนี้ ตั้งแต่มันเป็นแบบนี้เลยนี่
อันโคตรเอาออกไป
วัน ไม่ผัวไปอยู่
อู้
ยังไง
ตัวนี้ตำ
อ่าทำไปแล้ว
คูเลิกครับ
ไปเฮ้ย
หน่วยใหญ่แล้วมันเป็นตาเก็บม่วน
เต็มมวนนี่เลยเต็มเต็มที่สุด
ร้อนหลายวะ ลืมลงแล้ว
ว่านไปขายเขาบอกว่าแต้งขายคุ้มคุ้ม
โอ้โอ้โอ้
เป็นย้อน
เอออาหมูพันธุ์เขียว
แม่นว่าหมูพันเขียว
หัวขม
หัวมันคมหรือว่า
ผมพวกกับหมูนั้นมันจะเรียบไล่เลย
ก้น มันนะแม่นแม่น
เป็นไม่ขายอยู่
ว่าสัตว์ พวกคนซื้อ
แต่หมูนั้นหน่วยลายงาม เออ เสียศูนย์ตั้งแต่น้อย
เพื่อว่าสมไง
เชื่อจอยๆนี่นวลนี่พี่น้อง
มันบ่ได้
อู้
ขุนมันเด้มัน
เป็นคืบครับนี่
เอาไปให้ป้านำสิบโล
นี่พี่น้อง เต็มเข่งพอดีแล้วครับมื้อนี้
สำเก่า
คือเก่าครับเมื่อวานก็เต็มเข่งครับ เออ เต็มแบบพูนๆครับพี่น้อง มันจะล้นครับนี่ โอ้มัน ไปบ้านล้นเท ทางลาดยาง เออนี่รุ่นนี้เขาตั้มนี่มันบ่นอนลงครับ จะไหลตก แยกล้นตุบครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เข่งหนึ่งพอดีครับพี่น้อง รับเก็บแตงกวาครับเพื่อเก็บทุกเช้าครับนี่ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ครับขอลาครัวบ้านผมครับเก็บแตงกวาครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อืม